สวัสดีครับวันนี้มีรถกระบะมาแนะนำนะครับ ตอนนี้นิสสันนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่าตัวนี้เป็นกอด NP นะครับ เป็นตัวเก่า นะครับ ตัวนี้ มาต่อมาจากฟอนเทีย ตัว SE นะครับ 2.5 SE 6 เกียร์ ลองดูรอบคันนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับไม่ใช่ตัวสูง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายใน เป็นเบาะพรมนะครับ เปิดแคปได้นะครับผม นะครับคันนี้มี6เกียร์ นะครับ กุญแจก็จะแยกรีโมทกับกุญแจมานะครับ วิทยุเดิมนะครับจากศูนย์ นะครับ แอร์เป็นตัวปรับหมุนนะครับ ทีนี้มาดูหน้าเครื่องนะครับ ดูภายในแล้วมาดูหน้าเครื่องกันนะครับผม หน้าห้องเครื่อง เป็นเครื่อง 2.5 DI นะครับ น้ำมันดีเซล นะครับตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถ 1,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับ ใช้ในครอบครัวได้นะครับบรรทุกของได้นะครับใช้ทำมาหากินต่อยอดได้เลย นะครับรถสวยสนใจนะครับเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้นะครับรับจัดไฟแนนซ์ทุกอาชีพนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ